เข้าวัดฟังธรรมไหว้พระเช้าค่ำทำความดี
อานิสงส์ในการถวายกฐินหรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถวายสังฆทานสังฆทานวันนี้ก็เป็นสังฆทานของกฐินการถวายสังฆทานทุกอย่างมีผลควบกับกฐินเพราะเป็นวันของกฐินอานิสงส์ที่พึงได้รับตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถอยหลังจากกลับนี้ไป91 กัปพระพุทธเจ้าของเราเองเกิดเป็นคนจนมากที่เรียกว่ามหาทุกตะและเป็นคนรับใช้ของคหบดีเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาติดตามหน่อยนะมีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมมุตระเกิดเวลานั้นท่านเทศอานิสงส์กฐินท่านบอกว่าคนที่ถวายพระกฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะไม่มีบุญอื่นช่วยเอาเฉพาะอานิสงส์กฐินทุกคน ผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดาผู้หญิงจะเป็นนางฟ้าเกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้น500 ชาติความจริงต้องเกิด500 ชาติก็ไม่ได้กลับมาโยมเพราะเวลานี้คนตั้งใจเพื่อนิพพานก็ไปนิพพานก่อนแน่ต่อมาเมื่อบุญยศลงมาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า500 ชาติแล้วลงมาเป็นมนุษย์เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีก500 ชาติแล้วต่อมาเมื่อเป็นเจ้าจักรพรรดิครบ500 ชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศ500 ชาติเพื่อเป็นกษัตริย์500 ชาติแล้วก็เกิดเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติเป็นอนุเศรษฐี500 ชาติ มหาเศรษฐีนั้นต้องมีทรัพย์ตั้ง80 โกฏิขึ้นไปจึงเรียกมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้ง40 โกฏิขึ้นไปเรียกว่าอนุเศรษฐี ถ้าเป็นคหบดี500 ชาติมีเงินต่ำกว่า40 โกฏิ ถ้าอาตมามีความเข้าใจว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ รับอานิสงส์กฐินไม่ทันหมดทุกคนไปนิพพานหมดก่อนไปนิพพานก่อนแน่นะดีไม่ดีก็ชาตินี้แต่ไปเยอะชาตินี้อย่างน้อยๆก็ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นจะเป็น 99% อีกเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ก่อนไว้ดูโลกอีกเปอร์เซ็นต์ใครรู้ไหมดร.ปัญญาพูดมาก ให้มันพูดต่อไปอีกขอญาติโยมตั้งใจว่าตั้งใจจะหลังจากถวายไปแล้วนะหลังจากถวายของแล้วนี่เขาอธิษฐานให้อธิษฐานยึดโดยตรงว่าข้าพเจ้าโดยอานิสงส์การถวายกฐินนี้ขอให้เป็นปัจจัยข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ถ้าบังเอิญบารมียังไม่ถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารก็ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วต้องการอะไรมันมีทุกอย่างอย่างพระอนุรุทธพระอนุรุทธท่านประกาศตามนี้ว่าถวายทานทุกครั้งท่านฉันว่าขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏข้าพเจ้ามาชาติหลังที่สุดมันก็มีทุกอย่างแต่ท่านชอบเล่นขบกับเพื่อนเล่นสกานะแล้วก็แม่ก็ทำขนมมาให้ทุกวันวันถาดเลี้ยงตัวเองด้วยเลี้ยงเพื่อนด้วยแต่ว่ามาวันหนึ่งปรากฏขนมไม่มีพอถึงเวลาก็ใช้คนใช้ให้ไปรับขนมที่แม่แม่บอกมาบอกว่าขนมไม่มีท่านไม่เคยเห็นได้ยินคำว่าไม่มีมีแต่มีเฉยๆฉันหนึ่งบอกก็ไม่ให้ใช้บอกว่าขนมไม่มีก็เอา อยากจะกินขนมไม่มีแม่ก็คิดในใจว่าลูกของเราเกิดเป็นลูกเจ้าต้องการอะไรก็ได้ทุกอย่างไม่เคยขัดข้อง แต่การขัดข้องของคนมันย่อมจะมีสักวันหนึ่งข้างหน้าจึงจะสอนลูกชายบอกว่าให้คำว่าไม่มีมันเป็นอย่างนี้จึงเอาถาดเปล่าๆวางลงไปแล้วเอาถาดเปล่าๆคว่ำทับ เป็นฝา ส่งให้คนใช้มาให้ลูกชาย ลูกชายจะได้รู้ว่าคำว่าไม่มีคือมันไม่มีจริงๆ ตอนนี้อานิสงส์ที่พระอนุรุทธท่านอธิษฐานไว้หลังจากการทำบุญ ว่าขอผลทานที่ข้าพเจ้าทำนี้ ขอคำว่าไม่มีอย่าปรากฏข้าพเจ้า เป็นอะไรเป็นเหตุให้เทวดารักษาตัวเดือดร้อน ถ้าวันนี้ถ้าพระอนุรุทธไม่มีขนมกิน เทวดารักษาตัวจะต้องหัวแตกเจ็ดเสียงตายแน่เทวดาก็ต้องนำขนมทิพย์เข้าถาดว่าถึงวางลงพอป่วยขึ้นมากินทั้งหอมทั้งหวานน่าอร่อยก็เกิดขึ้นกลิ่นก็หอมรสก็หวานอร่อยต่อมาเมื่อตอนเย็นนั้นกลับมาหาแม่ถามแม่มาทุกวันนะแม่ไม่เคยปราณีลูกเท่าวันนี้เลยแม่ก็ถามว่าเพราะอะไรเพราะขนมไม่มีของแม่นั่นแหละมันอร่อยเหลือเกินทีหลังขอแม่ทำขนมไม่มีให้ทุกวันนะแม่เลยสบายเวลาแล้วลูกชายใช้คนใช้มาเอาขนมก็ถาดเปล่าวางเข้าเอาถาดเปล่าปิดข้างบนให้เอาใช้แบกไปเป็นมันว่าเทวดาองค์นั้นจะต้องทำขนมทุกวันสบายไปเลยญาติโยมเหมือนกันวันนี้ทำบุญกันหลายอย่างคำว่ากฐินตามที่ดร.ปัญญาประกาศบอกว่าต้องมีผ้าเนี่ยเป็นความจริงผ้าเนี่ยเป็นกฐินสำหรับอย่างอื่นเป็นบริวารอย่างเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้มาแล้วต่อไปชาติหน้าก็จะมีเงินคับคั่งฐานะดีไม่น้อยกว่ามหาเศรษฐีทุกคนถ้าบังเอิญต้องเกิดนะแต่การที่สองการถวายผ้าเนื่องในการสังฆทานก็ดีกฐินก็ตามเทวดาเคยถามพระพุทธเจ้าว่าการให้อะไรชื่อว่าให้ผิวพรรณเจ้าบอกว่าการให้ผ้าผ่อนทนสบายเป็นการให้ผิวพรรณคำว่าให้ผิวพรรณหมายความให้ผิวพรรณสวยนั่นคือการถวายผ้าแต่การที่สามญาติโยมถวายพระพุทธรูปเมื่อกี้อย่าลืมว่าผิวสวยนะแต่ตัวเองอาจจะไม่สวยก็ได้ สวดทรงนะนี่การถวายพระรูปถ้าเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือพรหมจะมีแสงสว่างมากถ้ามาเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนมีสวดทรงสวยมากเป็นวันนั้นว่าอานิสงส์ที่ญาติโยมต้องการหนึ่งมีสวดทรงสวยได้แล้วประการที่สองมีผิวพรรณสวยก็ทำแล้วประการที่สามการมีทรัพย์สมบัติมากก็ทำแล้วแล้วของทุกอย่างที่ญาติโยมทำครบถ้วนทุกประการทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยของพระนิพพานโดยตรงขอให้ทุกคนตั้งใจไว้อย่างนี้นะว่าชาตินี้ขอไปนิพพานถ้าบังเอิญมันไปนิพพานไม่ถึงก็ค้างที่พรหมบ้างที่สวรรค์บ้างแล้วก็จะตีตั๋วต่อไปนิพพานทันทีเมื่อหมดวาระตอนนี้ก็ ถึงจะเรียบร้อยแล้วนะญาติโยมตั้งใจถวายกฐินโยมนะ